สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sweet Cat Farm Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดก็จะมาทำคลิป แมวนอนนานแค่ไหนค่ะ ซึ่งก็เป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องแมวที่บ้านเนี่ยนอนนานมากเลย ไม่รู้ว่างีบหรือว่านอนกันแน่ค่ะ โดยพฤติกรรมการนอนของน้องแมวนะคะทุกคน ลูกแมวเนี่ยจะชื่นชอบการนอนเป็นที่สุดเลยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ แมวส่วนใหญ่จะนอนประมาณ 13-16 ชั่วโมงในแต่ละวันเลยนะคะ คือนอนนานมากๆเลยค่ะ เหตุผลเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวเลยนะคะทุกคน เนื้อเป็นแหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยพลังงานนะคะ และการนอนหลับหลังจากที่กินอาหารในแต่ละมื้อเนี่ย จะช่วยให้พวกเขาสามารถสงวนพลังงานไว้ได้นั่นเองค่ะ หรือว่าเป็นการเก็บพลังงานนั่นเองค่ะทุกคน แต่ส่วนใหญ่นะคะเจ้าเหมียวเนี่ยจะ active สุดๆเลยก็ช่วงตอนพลบค่ำหรือว่ารุ่งสางนั่นเองค่ะทุกคน เพราะว่าส่วนตอนกลางวันเนี่ยจะเป็นช่วงนาทีทองของเจ้าเหมียวเลยค่ะ น้องจะนอนเก็บพลังนะคะ ที่น้องเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าตามธรรมชาติแล้วนะคะ น้องแมวเนี่ยเป็นสัตว์ในกลุ่มนักล่านะคะ การที่แมวนอนจึงเป็นการเก็บพลังเอาไว้สำหรับการล่า ซึ่งส่วนมากก็จะทำในตอนกลางคืนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ ที่แอดนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ วันนี้ Sweet Cat Farm Channel ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ Sweet Cat Farm Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย วิดีโอนี้น่าดูมากเลยครับ ฮะ วิดีโอนี้ก็มีด้วยเหรอ กดเลยกดเลย